คลิปวันอาทิตย์พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า จะพาไปดูว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง เลี้ยงนกพอทนเลี้ยงตั๊กแตนพอเลย สัตว์เลี้ยงของพ่อปู่ฉันไงจะใครเล่า แล้วก็แวะถ่ายบรรยากาศหลังบ้านมาฝาก ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหมเวลาล้างจานชอบดูหนัง จากตอนแรกใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเสร็จ พอดูหนังไปด้วยกูล้างจานเป็นชั่วโมงเลยทีนี้ เนื่องจากเมื่อวานยายเด็กทำขนม กว่าจะเสร็จก็ดึกเลยยังไม่ได้ล้างก็เลยต้องเอามาฟาดงวงฟาดหางกันเช้านี้ล้างจงล้างจานเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมทำกับข้าว เวลาซื้อเนื้อหมูมาฝนก็จะเอามาแบ่งใส่กล่องแล้วก็แช่ฟิตไว้แบบนี้ พอเราจะทำกับข้าวก็แค่เอามาละลายกับน้ำ วิธีนี้ทำให้เก็บเนื้อหมูได้นานมาก เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือผัดผักที่เหลือในตู้เย็น ก็คือมีผักอันไหนเหลือก็ใส่อันนั้น เสียงตำกระเทียมนี่คือข้างบ้านด่าแล้วนะ ด่าได้ก็ด่าไปเพราะว่าเราไม่ได้ยิน ผัดผักก็คือทำง่ายๆเลยทุกคนก็คือทำเหมือนผัดผักนั่นแหละ เคยได้ยินไหมโบราณเขาบอกว่ากับข้าวจะอร่อยก็เพราะน้ำล้างครกเนี่ยแหละ แล้วมึงเชื่อไหมกูก็เชื่อแบบนั้นมาตลอด ใส่ทุกรอบใส่ทุกครั้ง ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ แต่ว่าเราต้องเชื่อโบราณไว้ก่อนไง เพราะเขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดสรุปหมาขย้ำกูเลยจ้าเดี๋ยวพักเรื่องโบราณเอาไว้ก่อน มาต่อกันที่กับข้าวเมนูที่สองได้เป็นเมนูหมูสามชั้นสไลด์ทอดหมอบอกว่าช่วงเนี้ยปลาไอโฟนไขมันเกิน เราก็เลยเสิร์ฟแต่เมนูที่เป็นสามชั้นเพื่อจะได้ใช้เงินประกันไวๆหน่อยทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปทะเลาะกับเสื้อผ้า ก็คือไปเก็บผ้าที่ซักไว้เข้าตู้ แล้วก็มาทะเลาะกับตู้เย็นต่อ ก็คือมาล้างทำความสะอาดตู้เย็น ตู้เย็นนี้ก็คือไม่ได้ล้างมานานมากแล้ว ตอนแรกก็กะว่าจะแช่น้ำเฉยๆแล้วก็ล้างกรุบกรุบกริบกริบแต่พอล้างไปล้างมาแล้วมันไม่ได้ไง ก็คือลื้อออกมาหมดเลยจ้า สรุปของกินได้ไม่ค่อยมีนะ นอกนั้นเสียหมดแล้ว ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวติดกิฟเพิ่ม damage อีกหนึ่งกลุ่ม แล้วก็มาปลุก energy ในตัวเราด้วยกาแฟ เงินเดือนออกกินกาแฟสด เงินเดือนหมดกินกาแฟซองส่วนคนไม่มีเงินเดือนอย่างเราก็กินกาแฟเปลือยเอา กาแฟเปลือยคืออะไรก็คือเนสกาแฟชงกับน้ำร้อนแค่นั้นเลย ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ ที่บ้านจะทำพริกน้ำปลาไว้แบบเนี้ยคือแซ่บมากแม่ก็นั่งกินข้าวไปส่วนยายเด็กก็มาอบขนมเพิ่ม แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินตลาดนัดวังน้อย นี่ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งแดดกำลังดีแสงกำลังสวย ไปจ้าไปตลาดกัน มาถึงตลาดวังน้อยที่ไรผู้ชายฉันต้องแวะร้านนี้ก่อนเลย ร้านลูกชิ้นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าดังวังน้อย อารียาลูกชิ้นปิ้งขายมาแล้วสิบกว่าปี แล้วบอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก วันอาทิตย์ที่ตลาดวังน้อยเขาก็จะมีตลาดนัดใหญ่ แต่จริง ๆ เขาก็ขายทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นตลาดนัดใหญ่หน่อย วันอาทิตย์นี่น่าจะใหญ่สุดแล้ว แล้วดูคนประมาณ แปด ล้านคนมาอยู่ที่ตลาดวังน้อย เดินวนไปวนมาก็มาได้ผัดมาม่าร้านนี้ ร้านนี้ก็เจ้าเก่าดั้งเดิมเหมือนกัน อร่อยมากแล้วราคาก็ดีด้วย ยายเด็กอยากกินปลาเผานะคะ ก็เลยสั่งปลาเผาไว้ แต่ว่าปลายังไม่สุกก็เลยแวะเล่นกับน้องหมา ไม่รู้ว่าน้องหมากับเสื้อน้องหมากูจะเอ็นดูอะไรก่อนดี เล่นกับน้องหมาแล้วปลาก็ยังไม่เสร็จก็เลยชวนกันมาเดินในวัดสันบอกเลยว่ายายเด็กชอบมากการเดินวัดสันเนี่ย และแล้วเสียงสวรรค์พิชิตฝันก็เรียกหาปลาได้แล้วจ้า ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมเวลาเติมน้ำมันต้องเติมปั๊มนี้เท่านั้น เหมือนระยะทางวิ่งได้ไกลกว่าหรือว่ากูคิดไปเองอ่ะบ้าวบ้าวบ้าวลูกบ้าวกลับถึงบ้านกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วดูยายเด็กสองคนนี้สิรักกันปานจะกลืนกิน รักกันจนหน้าหมั่นไส้ไม่ใช่อะไรหรอกอิจฉา แล้ววันนี้ยายเด็กก็ชวนแม่ดูหนังเรื่อง Stranger Things ซีซั่นใหม่มาแล้วซีซั่นห้านางคือชอบดูหนังเรื่องนี้มาก